วันนี้นะคะหมูหวานจะพามาแซบค่ะแซบที่ไหนคะแถวสยามวันค่ะร้านปูขี่พริกร้านนี้เนี่ยมีแต่ของแซบๆเลยนะคะวันนี้เนี่ยก็คัดแต่เมนูเด็ดๆจากร้านใหญ่มาไว้ที่นี่เลยนะคะ ก็อย่างเช่นนี่ค่ะ ตำถาดนะคะก็เสิร์ฟมากับเส้นขนมจีนแล้วก็แคบหมูแล้วก็พิเศษสุดๆเลยก็คือมีกุ้งฝอยด้วยนะคะกุ้งฝอยเนี่ยน่ารักน่ารักน่ารักเล็กๆนะอร่อยด้วยแล้วก็โรยด้วยเม็ดกระถินแล้วก็จะมีผักบุ้งไทย แนมมาด้วยนะคะเด็ดที่สุดก็คือน้ำจิ้มของร้านนี้เนี่ยมีน้ำจิ้มสูตรปลาร้านัวนะคะแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดคือเขาจะดังเรื่องนี้มากๆเลยนะคะแล้วก็ดังในเรื่องของอาหารทะเลสดๆค่ะเรียกได้ว่าขึ้นมาจากทะเลปุ๊บก็ส่งมาร้านนี้เลยนะคะเด็ดสุดเลยก็คือปูดองค่ะมีทั้งปูม้าแล้วก็ปูทะเลให้เลือกไซส์ตามสะดวกเลยแล้วก็เลือกเลยน้ำจิ้มเนี่ยปลาร้านัวหรือว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเลือกไม่ได้ผสมกันเลยสองอย่างอร่อยมากนะคะแล้วก็นี่ค่ะยำดอกไม้ทะเลจะมีดอกไม้ที่รับประทานได้สารพัดเลยแล้วแต่ฤดูกาลที่จะเลือกมานะคะแล้วก็ประกอบไปด้วยอาหารทะเลสามอย่างก็คือปลาแซลมอนกุ้งนะคะแล้วก็ปลาหมึกนะคะรวมกันเป็นอาหารทะเลบวกกับดอกไม้ก็เลยกลายเป็นยำดอกไม้ทะเลนะคะ ที่นี่เขาเน้นของใหญ่ๆค่ะหอยเขาเนี่ยก็ใหญ่มากเห็นไหมคะ เห็นแล้วมันยั่วจริงๆเลยนะคะ แล้วก็ที่เด็ดๆของเขาก็จะมีอีกปลาหมึกผัดไข่เค็มนะคะที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่าที่อื่นเนี่ยเขาจะผัดแบบแฉะๆน้ำเยิ้มๆแบบนั้นหมูหวานไม่ปลื้มค่ะหมูหวานปลื้มอันนี้อันนี้เนี่ยปลาหมึกเขานอกจากที่จะสดมากๆแล้วเนี่ยก็ยังมีไข่เค็มที่คุณภาพดีนะคะผัดมาแห้งไข่เค็มเนี่ยเกาะเต็มไปหมดเลยเห็นแล้ว น้ำลายไหลเลยนะคะและอีกอันหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยเนี่ยก็คือเนื้อปูแกะอ่าอันนี้นี่ถูกใจสุดๆเก็บไว้ทีหลังเลยก็เพราะว่าเวลาเรากินปูเนี่ยเราจะรู้สึกว่าไม่อยากแกะใช่ไหมมันเสียกิริยาของเราแล้วเวลามีนัด กับหนุ่มๆเนี่ยโอ้โหจะมาแกะปูมันเสียบุคลิกนะคะอันนี้นี่แกะมาเลยเรียบร้อยกินเลยสวยๆนะคะเดี๋ยวหมูหวานจะทานให้ดูนะคะ ถ้าอยากจะมาแซ่บที่ปูขี่พริกแบบหมูหวานนะคะ เชิญได้ที่สยามสแควร์วันชั้นสี่นะคะ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สามทุ่มนะคะ ก็สามารถนั่งแทะปูเล็มส้มตำนะคะ ชิลๆไปได้จนถึง สี่ทุ่มเลยทีเดียวนะคะ ถ้าสมมติว่าอยากจะมาจองหรือถามว่าวันนี้มีปูตัวใหญ่ๆไหมนะคะ โทรมาได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สอง สอง สี่ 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 หนึ่ง เจ็ด นะคะ วันนี้หมูหวานขอแซบต่อเลยนะคะ อืม แซบๆแล้วเนี่ยก็จะต้องมี ชาแตงโมค่ะ ใส่อะโลเวล่าด้วย อันนี้ซื้อมาจากร้านให้คาเฟ่ อยู่ที่ชั้นหก เซ็นทรัลเวิลด์ อร่อยจริงๆค่ะ